YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คืออัปโหลด สี่ อัปโหลด ห้า และก็อัปโหลด หก นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ หน้าที่สี่นะครับ Smile สามนะครับผมหนังสือเล่มที่ สาม หรือหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ ในส่วนที่เป็น workbook นะครับ เป็นแบบฝึกหัด มาเรียนหน้าที่ สี่ นะครับนะ นั่นก็คือ Unit หนึ่ง นะครับ หน่วยการเรียนที่ หนึ่ง นะครับนะ หรือว่าบทที่ หนึ่ง Back to school นะครับ back แปลว่ากลับนะครับ หรือแปลว่าหลัง to แปลว่าสู่นะครับ school แปลว่าโรงเรียน again แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง กลับไปสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ก็คือโรงเรียนเปิดแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับนะคำสั่งที่หนึ่งเขาบอกว่า look at the flag the flags นะครับ look at แปลว่ามองนะครับ จ้องมองนะครับนะ the flags แปลว่าธงชาติหลาย ๆ ผืนนะครับ เติม s and และ write ให้เขียนนะครับ the name ชื่อนะครับ of ของ each country นะครับ each นะครับ แปลว่าแต่ละนะครับ แปลว่าแต่ละ country นะครับ ในที่นี้แปลว่าประเทศนะครับนะ ให้ดูธงชาตินะครับ แล้วก็เขียนชื่อของแต่ละประเทศลงไป หรือว่าเขียนชื่อแต่ละประเทศลงไป ไม่ต้องใส่คำว่าของนะครับนะภาพที่หนึ่งนะครับธงชาตินี้เขาเรียกว่า the United Kingdom นะครับ ก็คือประเทศสหราชอาณาจักรหรือประเทศอินเดียนั่นเองเอ้ยประเทศโทษทีครับ เอ๊ะทำไมเสียงของคุณครูนะครับใจลอยไปออกเป็นอินเดีย เป็นประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับนะ หรือนะครับเราจะเรียกว่าประเทศอังกฤษนะครับ หรือประเทศ Great Britain นะครับ หรือประเทศ The United Kingdom ก็แปลว่าประเทศอังกฤษหมดเลยนะ เขียนได้สามอย่างนะครับลูกนักเรียนเขียนว่า The United Kingdom เขียนว่า England นะครับ หรือเขียนว่า The Great Britain นะครับ ไปประเทศที่สองครับ เขียนได้แบบเดียวครับสเปนครับ ประเทศสเปน ประเทศที่สามเขียนได้แบบเดียวครับ อินเดียนะครับ ประเทศที่สี่ China นะครับ China นี่เขาใช้ C H I นะลูกนะไม่ได้มี C H A I นะจำให้ดีนะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนบางคนอาจจะจำสลับว่าชัยใน C H A I C H I อย่างเดียวนะ ภาพที่ห้านะครับ ประเทศ Japan นะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ และก็ภาพที่หกนะครับ ประเทศไทยเราเอง ต้องเขียนว่าไทยแลนด์นะครับ อย่าเขียนไทยเฉยๆนะครับนะ ถ้าไทยเฉยๆนี่แปลว่าคนไทย หรือแปลว่าภาษาไทย แล้วก็ข้างล่างนะครับนะภาพที่หนึ่งให้เราเขียนลงมาเลยนะครับนะนี่คุณครูเขียนให้นะครับซึ่งในหนังสือไม่มีนะครับนะ แล้วนักเรียนอย่าไปเขียนทับลงในภาพนะครับตามที่ ตามที่คุณครูเขียนให้เป็นตัวอย่างนะครับนะให้มาเขียนลงข้างล่างนี้นะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับเนี่ยนะครับเลขหนึ่ง นะ ให้นำคำว่า the United Kingdom นะครับมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับนะ ภาพที่สองสเปนนะครับเขียนไว้ตรงนี้ภาพที่สามอินเดียนะครับภาพที่สี่ China ภาพที่ห้า Japan และก็ภาพที่หกไทยแลนด์นะครับเป็นนั้นว่าจบหน้าที่สี่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,